มันมาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้องลินน้องลิน
โอ้โห จังหวะนี้น้องลินก็น้องลินเถอะ
กูจุอยู่กูไหวกูไหวกูลากมาหาเพื่อนหนึ่งคน
ได้ ทั้งวันทั้งวัน
ลากมาหาเพื่อนหนึ่งคน
ทั้งวันใช่ไหม
กูลากมาหาเพื่อนหนึ่งคน
เฮ้ยเฮียอะไรวะกูพ่อมึง
ไม่ไม่ ทั้งวันทั้งวันไหมทั้งวันไหมทั้งวันไหมพูด
ทั้งวันเลยไหมโอ้โหทั้งวัน
ทั้งวันทั้งวันกูอยู่กับมันได้ทั้งวัน
ทั้งวัน ทั้งวันไหมโจ
โอ้โหลงมาเจอ้
โอ
โอ้โห
มันเอาใครดีกว่า
มึงก็แหกตาดิใครโดนแขวน
อ๋อ
ไปไปไหนดี
ทั้งวันทั้งวันไม่ไม่คือกูทั้งวัน
แคบแคบกูอยู่
ฮิวเลยได้ไหม
เอาซะสะดุ้งเลย
ข้างหน้ามึง
ฮิวเลยได้ไหม
ทั้งวันกูทั้งวัน
มึงจะ
ไม่ไม่ไม่คือทั้งวัน
ทั้งวันเลยนะ
ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
กู กู
ไม่ไม่คือทั้งวันทั้งคืนคือทั้งวันทั้งคืน
หิว มึงเนี่ย เอ้ยเปิดกล่องอยู่นั่นแหละ
มึงเห็นเครื่องที่ซ่อมอยู่ปะเนี่ยกูเองแหละ
ทั้งวันทั้งคืนไม่คือฟังกูกูทั้งวันทั้งคืน
ไอ้นี่มันก็พูดไม่หยุด
เฮ้ยกูจูทั้งวันทั้งคืน
พูดไม่หยุด
อ่ะ
โจโจไว้ในปากชัดเจน
โอเคเลยเพื่อนกูตายพอดี
เฮ้ย
นะ อ่าโอเคเสร็จยัง
เฮ้ยไปเฮ้ย
อือโห โอ้โห
ล้อขับพ่อ
เฮ้ยมันมีบาร์บีคิวมันมีบาร์บีคิวฟังกูมันมีบาร์บีคิวเฮ้ย
น่าจะเอากูต่อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เอาพวกกูหรอก
ไม่มีไม่มีไม่มีบาร์บีคิวไม่มีไม่มี
โอเคไม่มีนะ
มันเอามึงเนี่ยมันเอามึงเนี่ยมันเอามึงเนี่ยช่วยกูช่วยกู
ใช่เหรอ
กูขอกูขอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเปลี่ยนไปหามึงเนี่ยมันเปลี่ยนมาเนี่ยจะลงมาทำไม
กูลองลงไปกูลองลงไป กูกูเนี่ยเฮียอะไรล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาคอเด็ดไว้
อะไร
ถอยไปถอยไป ถอยไปเบโจถอยไป
จูแบบทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนตาม
เออ
step ตาม step เรา
โอเค
ขึ้นมาอยู่
เลยใช่ป่ะ
ทั้งวัน
กูข้างบนขึ้นมาอยู่กูข้างบนเครื่องนี้เครื่องนี้มา
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆดิ
นี่มานี่มานี่
โอ้
นิ่งๆเลือก
เอาเร็ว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 ทั้งวันทั้งคืน
เอาเนี่ยเนี่ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย กูอยากทั้งวันทั้งคืนบ้างว่ะเฮ้ยแต่กูไม่ได้เลยว่ะ
อุ้ยร้อยห้าสิบว่ะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เฮ้ยสายสายโตตามกูมานะตามกูมานะเนี่ยโจตามกูมา
โอ้โหโอ้โหมัน warp มัน warp มัน
ได้ได้
warp
เอาเครื่องนี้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 
มันรับปะเนี่ยมันรับปะเนี่ย เฮ้ยไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ เครื่องนี้ขวาขวาทางซ้ายมือเนี่ยขวามือเนี่ย
เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ก็
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงข้างหน้าเลยตัวข้างหน้าเลย ตัวข้างหน้าเลยเพื่อน
ซิกแซกซิกแซกมาแล้วแก๊กก๊อกมาแล้วก๊อกแก๊ก มาแล้วกู
ไหนวะไอ้เหี้ย
มาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยกูทั้งวันทั้งคืนได้อยู่จังหวะนี้ทั้งวันทั้งคืนได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ยหายอ่ะ เครื่องปั่นไฟหายเนี่ย
กู
เครื่องไม่มีเลยวะ
ล้มไม้ล้มไม้ไปหนึ่ง step
โจโจนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
กู เชี่ยวิ่งฉีกไม่ได้กูวิ่งฉีกกูวิ่งฉีก
โจโจนี่นี่นี่โจโจ
เออกูตามอยู่ มันมีกี่กองยังวะ
เฮ้ยเครื่องปั่นไฟไปไหนเราเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม้
เอาแล้ว
จะดักกูไง
มานี่
นี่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 
เอาไอ้เสือ
นี่นี่นี่เครื่องนี้เครื่องนี้อยู่นี่อยู่นี่
จะดักไงก็คือแบบว่าประมาณว่าแบบจะดักไง
กัปตันมึงรู้ไหมมึงวิ่งวน
โอ้โห จังหวะนี้จะเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกไปแต่ว่ากูล้มก่อน
เดี๋ยวกูเจ็ดสิบแปดเอง
นี่ไหม
เฮ้ยกัปตันโอ้โหเพื่อนรักเพื่อน
มันเอากู
โจพรุ่งนี้ว่ะ
love เอ้ยเอ้ย
พรุ่งนี้ว่ะ
อุ้ยอุ้ย
กูโดนไปหนึ่งแผล
เอ้ ยนี่เขาว่าพรุ่งนี้ไปเอ้ย
กูโดนมาแล้วหนึ่งแผล
ฮู้ฮู้
อะไรเฮ้ยน้องลิน
ฮู้ ฮู้
เจ็ดสิบสอง
โอ้ยเหี้ยกูวิ่งมากูวิ่งมา basement กูวิ่งกูวิ่งมาห้องวี
มันตามใครวะ เอ้าใครเสลอเข้าตู้
กูแป๊บนึง
มันเอา
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคนตะโกนตูดกู
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่มึง
รอหาแม่
นั้นนะกูมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยเมาเมา
เฮ้ยมันไม่อุ้มกู
มันมาอุ้มกูมามาฮิวกูมาฮิวกูสองตัวนั้นน่ะสองตัวนั้นน่ะมันเอาจูเนียร์มันเอาจูเนียร์เอ้ยไม่ใช่มันเอาจูเนียร์ดิมันเอาจูเนียร์ใช่ใช่
เอ้ย มึงหุบปาก
เอ้ยไปฮิวกับตันก่อนไปฮิวกับตันก่อน
เฮ้ยเหี้ยกูขอโทษกูขอโทษ
ขอแค่แตะมือกู
ไปฮิวกับตันก่อน ก่อน
ขอแค่แตะขอแค่แตะมือปั๊มยาวเลยปั๊มยาวเลย
โอ้ยเฮียดักกูโอ้โห
โอ้เยี่ยม
เอาเลยเอาเลยต่อเลยต่อเลยสามคนนี้เรารักกันอยู่แล้วมันอุ้มจูเนียร์มันอุ้มเนี่ยมันอุ้มเนี่ยเอาเอา
เยี่ยม โอ้โหเพื่อน
แล้ว
แตกแตกแตก
กันพันแปดร้อยห้าสิบ
ตัวมันมันโง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแบกแบก
เอาเอาดิกูกูกู นัดกองพยาบาลก็มีอะเพื่อน
กูไม่มีเหี้ย
เอางี้เอางี้เอางี้ เอางี้เพื่อนกูหนี
เออนัดเออนัด
กูกู
เอางี้
นัดกำเพาตัวเองได้นัดกำเพาตัวเองได้
กูละไอ้สัส
กูหนีกูหนีอ้า
นัดกำเพา
อ้าอ้าอ้ากูกูเพิ่งได้เมื่อกี้เอง
แล้วมึง
กูเอานัดกูเอานัดกูเอานัดแน่กูเอานัดแน่
นัดเที่ยอะไร
นัดนัดนัดกูลากมาหาแล้วเพื่อน
โอ้โหเบนโจ
นัดกูลากมาหา
กูนัดแน่
เบนโจ เบนโจ
มันเอานัดแน่มันเอานัดแน่เนี่ยเนี่ยมานี่เนี่ยมานี่
ไอ้กูวิ่งติดขอบ
มันเอานัดแน่ว่ามันเอานัดเฮ้ยมีเครื่องนึงว่ะเครื่องนึงว่ะ
กูกู เดี๋ยวกูวิ่งลงไปหาพวกมึง
มีเครื่องนึงว่ะ
เอื้อ
โอ้โหก็ตายตายไปซะนะเพื่อนนะ
เดี๋ยวเราเครื่องนี้เลยเครื่องเหลือง
เฮ้ยกูมาแล้ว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 
โอ้ยกูตกใจไอ้เฉาก๊วยไอ้โง่
โอ้โหมึง
ไปไปไป
เอากลัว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 
เอากูเอากูก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มึงก็
โอ้โหเพื่อนเพื่อนรอบสองแล้วนะ
ปัด เอ้ยปัดไฟยาวอ่ะเอ้ยเอากลัวกูก่อน
เฮ้ยปั่นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นัดนัดเอากลัวกู
ปั่นไฟติดโอ้โหมึงก็ไม่ต้องหรอกไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงทิ้งกูอ่ะ
เอาแล้วเรากลัว
ไม่ต้องเอาเอ้ยเดี๋ยวกูอ้อมไปช่วยโจกูอ้อมไปช่วยโจมันเอากูแน่มันเอาเอ้ยมันเอาต้องมีคนหนึ่งรอดว่ะ
ผม ได้ได้
ไม่เอากู
ใครใคร
เฮ้ยไม่มีใครเฝ้ามัน
ช่วยโจแล้วกัน
มึงไปคนเดียวเลยมึงไปคนเดียวเลย
ไม่เฝ้า
ปัน
กู
กูบอกว่ามันไม่ใช่
แล้วก็แล้วก็ปัดไฟที่ปัดได้สองเหลือปัดได้สองคนได้ไง
ไอ้
หิวกู
เอ้าเสร็จพอดี
จูเนียร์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 
ไม่น่าใช่เพราะเกม
ตอบตอบแชทมาด้วยเพื่อน
อ้าวไม่น่าใช่เพราะเกมโอ้โหเบนโจว่ามึงตายเพราะเพื่อนโอ้โห
กูรักมึงแล้วโจแต่เมียกูสำคัญกว่าวะ
ตายของเพื่อน
เอ้ยเอ้ยกูรอดกูรอดเฮ้ยกูรอดเฮ้ยกูเกินเกินกูว่าเกินไปเฮ้ยน้องลินแบบแล้วน้องลินแบบงงแน่น้องลินแบบเฮ้ย
เฉย
โอ้
เชี่ยเชี่ยนี่มัน
เฮ้ย
กูนี่สงสารแม่มึงเนาะ
เกินไป มามาแน่น้องลินเอากูแน่น้องลินแบบอยากได้พี่แคบน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กู
นี่แบบแม่มาทำกับข้าวอยู่ก็เขาตกใจอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเยี่ยมจะมาหาพ่อมึงตรงนี้
กูหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเพื่อนตอนนี้กูหลงทางจริงจัง
นี่นี่เพื่อนมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยจีจีเนี่ยจีจี
มาตามกูเหรอ
ตามเพื่อน
พ่อตายเหี้ย โอ้ไม่มีไม้เลย
กูเคย
ตังตังกูมาหาแล้วเพื่อน
กูเคยไปกินข้าวบ้านมาแล้วแม่งก็ร้องแบบนี้แหละ
ตัง
เอาเร็ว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 
แล้วแม่มันก็บ่น
เร็วเร็วเฮ้ย
ดีเลยทุกวันร้องแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เลย
เฮ้ยมันกูหลุดกูหลุดไปหาพวกมึงไปหาพวกมึงแล้ว
ทุกวันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาที่บอกกู
ตังมา เย้
เฮ้
<laughs>
ย
เฮียวิ่งแล้วกู
หาวัน หาวันหาวันเฮ้ยมันเอามึงมันเอามึงโจ้
เอาชิบหายแล้ว
มึงว่ามันเห็นไหม
มันไม่เห็นเรา
มึงเอาไปเคยเดินดีหรอก
ไม่เห็นเรา
กัปตัน กัปตันไม่ขัดขืนใดๆทั้งสิ้น
ไม่เห็นเรา
ตา
แล้วมันหายไปไหนสงสัยมันโดนแม่มันลากไปตบ
โอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้แม่งคีย์บอร์ด
เอ้า
เอ้ย ได้หนึ่งตันได้หนึ่งตัน
โอ้ยได้เอาไอ้เหี้ย้
โอ ย
สู้ๆจูเนียร์
กู
เมื่อกี้กูไม่ได้จับคีย์บอร์ดเอ้ยกูไม่ได้จับเมาส์เลยกูวิ่งยาวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหจูเนียร์สู้ๆจูเนียร์จูไปเครื่องหนึ่งแล้วไป
กูลงด้านล่าง
ยังไงสิฮึ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสือมาทางนี้
ไหนคำว่าเครื่องกูสปรินหาเครื่องก่อน
โอ้โห
เอ้ยโอ้จูเนียร์รอบไหนแล้วเนี่ย
นัด
รอบรอบสองเพื่อน
ทาง ทางเดียวที่จะรอด คือคือ
ไปหามึงละ
หาหลุม
คุณต้องหาหลุม
ไปหามึงแล้วนัดไปหามึงแล้ว
หลุมเนี่ยมันเกิดด้านล่างเท่านั้น
หลุมมันอยู่ด้านล่างใช่ไหม
ใช่
นั่นไง
แต่มันรู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้
มันไม่เห็นกูหรอกมันไม่เห็นกูหรอกเอาจริง ไม่เห็นกูหรอกโอ้โห
โอ้โหตัน
ยอมตายซะตายซะ
หน้าแหกไปหนึ่ง
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
นายนายต้องตายว่ะ
นัดมีเชิงว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูหาหลุม
เอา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  เอาเอาเอายังไงสิฮึยังไงสิฮึ
ไป เฮ้ย
โอ้ยพังว่ะ
ไปอีกฝั่งไปอีก ฝั่งนี้ไม่มี
เอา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 ชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย
ขึ้นรถตู้คันนี้เลยเพื่อน
เอ้ยขึ้นดิขึ้นดิกด F เปล่ากด F หรือเปล่า
กด spacebar
อ๋อ
มันชักมันชัก
ไม่เป็นไรกูยอมโดน กูหาทางลงไปช่วยจูเนียร์ก่อนจังหวะนี้ก็
ไปช่วยจูเนียร์ เอ้ย
มา
มันจะเห็นถึงความ family แล้วมันจะปล่อยให้รอดไป
ความรักเพื่อนนี้กูไม่ยอมให้เพื่อนตายเด็ดขาด
แต่จูเนียร์ไม่รี
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โคบนะ
โอ้ยเหี้ยล้มอีกเลย
โอ้ ย
ข่วยเอ้ย
ไม่มีไม้เล่นแล้วครับผมจังหวะนี้ก็ ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีอะไรเล่นเลย
แต่ขวา เอ บี
โอ้โหประตูประตูมันคิดว่ามันมีประตูเหมือนกันคิดว่ามันมีประตูเหมือนกัน
โอ้โห วิ่งชนกำแพง เฮ้ย
โอ้ยห้องเย็นห้องเย็น
มามากูแพ้ยอมยอมเลยยอมเลยเฮีย
เฮ้ย ไม้สุดท้ายของกูเพื่อน
ร้อนเกินกูร้อนเกินกูโคตรจะร้อนเนี่ย
ดิ้น ร้อนนี่หมายถึง อ่าหัวร้อน
อากาศ
อ๋อ กูดิ้นกูดิ้นสุดชีวิตมันแขวนกูว่ะไม่เป็นไรกูเฟสแรกหรือเปล่ากูเฟสแรกหรือเปล่าเฟสสองนี่หว่า
เฟสสองไอ้โง่มึงจำไม่ได้เหรอไอ้สัตว์ใครช่วยมึงอ่ะ
เฟสสองนี่หว่า ช่วงนี้ความจำเสื่อม ช่วงนี้ความจำเสื่อมนอนน้อยความจำเสื่อม จูเนียร์กูเห็นมึงคาน
กูมาหามึงกับเพื่อน
จูเนียร์มาช่วยกูหน่อยจูเนียร์
กูหากูหาหลุมดำอยู่มึงไม่เชื่อหน่อยเหี้ย
เร็ว โอ้โหได้ไงวะ
เฮ้ยแล้วหลุมดำมันมีแถวนี้เหรอวะ
หลุมดำ
หลุมดำต้องเจอว่ะ หาแถวนั้นน่าจะไม่เจอหาแถวนั้นน่าจะไม่เจอว่ะ
โอ้โห
แย่หน่อยแย่
โคตรแย่โคตร
แย่หน่อยนะเนี่ย ไม่
เจอกันกับดัน
แย่
ไม่เฮ้ยเดี๋ยวเจอเจอ เจอ
โอ้โห
เอาเหี้ยออกเลย
เอา แย่
ออกฤทธิ์เลยทีเดียว
แย่แย่หน่อยวะ อ๋อ เจ้า เออเออเออ